น้องอยากเติมเกมก็ต้องร้านนี้ Mizuki Store แหล่งรวมบริการเติมเกมต่างๆ ไม่ว่าจะรับกด Robux หรือกด game pass ซึ่งมี map ต่างๆ ให้เลือกอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น All Star Blox Fruits หรือ King Peach และอื่นๆ นอกจากนี้ยังรับฟาร์มเวลฟาร์มเงินใน map ต่างๆอีกด้วย พี่ว่าครบครันมากเลยค่ะน้อง เกมอื่นเขาก็รับเติมนะ ไม่ว่าจะเป็น Valorant หรือว่า PUBG Free Fire Genshin น้องสามารถติดต่อซื้อขายทางแฟนเพจได้โดยตรงที่ Mizuki Store เพียงเท่านี้น้องก็จะมีตัวโหดๆแบบพี่แล้วนะ
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง PATTAMAONE นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันนะฮะก็เห็นน้องๆ request มาอีกแล้วก็คือ EP ที่3ฮะแจกตัวมานะครับก็เดี๋ยววันนี้พี่จะปลอมตัวเป็นแอดมินนะฮะแอดมินเลยคือแบบมายืนเฉยๆเลยถ้าใครเทรดมาก็ได้อะถ้าเอาเป็นว่าถ้าใครเทรดมาครับพี่ก็จะให้ตัวนั้นไปเลย4ตัวเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับในคลิปก็ต้องขอบคุณต้องขอขอบคุณสนับสนุนจากร้าน Mizuki Store นะครับที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวพี่จะปลอมตัวมาเป็นแอดมินนะแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะยืนเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวถ้าใครมาเทรดตัวพี่อะพี่ก็จะให้ตัวที่ดีกว่าหรือว่าเอาตัวฟาร์มไปเลยก็จะมีแบบตัวพวกนี้ฮะเนี่ยพวกอาซึนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูให้ก็จะมีพวกตัวอาซึนะมีลูฟี่ไนเมเยอะวันนี้มีเยอะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใครจะมาเทรดตัวพี่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่จะมายืนนิ่งๆตรงนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำการนั่งตรงนี้เลยอะ ถ้าใครมาเทรดตัวพี่นะพี่ก็จะให้ไปเลยนะครับผู้ชมโอเคไหม โอเคก็ยังไม่มีใคร
ยังไม่มีใครฮะตอนนี้ เดี๋ยวรอคนมาก่อน
ยังไม่มีใครเลยเอ้ย มีคนเทรดตัวมาแล้วโอเค แล้วไงต่อถ้ามันจะมีคนโอเคฮะมีคนเทรดตัวมาเหรองั้นเอาตัวมาเลยฮะเย่เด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 อ่ะเอาไปเลย น้องคนนี้มาเทรดตัวพี่อ้าวน้องไม่เอาเหรอใครอ่ะ <laughs> เอาไปแล้วไปแล้วตัวแล้วตัวแล้ว แอดมินแอดมินอะไรวะน่ะ ใครเป็นแอดมินน่ะแล้วนี่ใครวะเนี่ย มีคนบอกว่าแอดมินหาคน อะไรน่ะหาคนมีดาบิแอดมินอะไรวะน่ะไม่ใช่แอดมินเฮ้ยคนนี้ได้ไปแล้วเดี๋ยวทำการยืนนิ่งๆนั่งนิ่งๆแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาเดินวนแล้วกันถ้าใครแบบเทรดมาพี่ก็จะให้ตัวละครเลยนะฮะ ไม่มีใครมีตัวละครเลย ไม่มีใครมีตัวละครเลยเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ได้ไปแล้วอ่ะเทรดอีกรอบไม่ได้เฮ้ยคนนี้เขาลบจัดเลยคุณผู้ชมเราให้ตัวเขาไปแล้วนะเราจะเดินเดินเฮลโลแอดมินอะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม่มีใครสนใจเหรอวะเนี่ย
ไม่มีใครก็เทรดเหรอเทรดไหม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 เทรดมีพิษเทรดมีพิษเทรดมีพิษมีใครเทรดไหมฮะผู้ชมตอนนี้ก็ไม่มีใครเทรดนะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพิมพ์ก่อนว่า ขอแลกลูฟี่อะไรอ่ะไม่มีใครเทรดเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะไม่คิดว่าอะไรวะเฮ้ยวิวกิฟต์ยูก่อน ไม่ให้ใครมาปั่นวะเนี่ยเฮ้ยมีใครเทรดเหรอมีใครอะไรตัวไหมไม่มีใครอะไรตัวเหรอ
Hello hi hi โอเคไม่มีใครสนใจพี่เดี๋ยวพี่ทำเป็นแอดมินแอดมิน แอดมิน ไม่มีใครมา trade ตัวเหรอใครวะน่ามีคนรู้จักพี่ด้วย ใครพี่แชมป์ไม่รู้จักพี่แชมป์ใครไม่รู้เฮ้ยขอเพื่อนออกได้ไหมอ่ะเอาเพื่อนออกได้เปล่าวะเฮ้ยมันมีเพื่อน ใครเนี่ยเอาออกไปอ่ะ เราทำเป็นไม่สนใจเขาแล้วกัน ไม่มีใครจะ trade ตัวเหรอ
Hi เดี๋ยวพิมพ์ก่อน Hi ถ้าเราปลอมตัวฝรั่ง Hi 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 อ่ะ
เราคือแอดมิน I am admin เอ้ยนี่ใครจะแบบไอ้นี่เหรอ Hi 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 เอ้ย Hi Hi ตัวอะไรอ่ะเอ้ยมีคนให้ตัวมาเหรออ่ะเดี๋ยวเราให้ตัวนี้เข้ามาเลยกันอ่ะ เอาไหม เอาไหมอ่ะหรือไม่เอา เฮ้ยเขาไม่เอาอุ้ยเขาไม่สนใจแล้วอ่ะ Hi เฮ้ยไม่มีใครสนใจเลยไอ้คนนี้มันได้ไปแล้วเดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าครับผู้ชมโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วเราจะไปที่นี่โอเคเดี๋ยวจะมาในนี้นะฮะผู้ชมนี่ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟที่มันแบบว่าไม่มีเพื่อนละกันเดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟก่อน โอเคเซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีใครนะครับผู้ชมอย่างปั่นไม่มีใครเลยไม่มีใครสนใจแอดมินเลยโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่เซิร์ฟใหม่กันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปปลอมตัวเป็นแอดมินต่อนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะปลอมตัวเป็นแอดมินนะครับผู้ชมเราจะไปยืนตรงนี้เรายืนตรงนี้เรายืนตรงนี้จะมีใครมาสนใจไหม แอดมินแอดมินแอดมิน Hi แอดมิน มีใครรู้จักเหรอ Hi Hi เฮ้ยเขาบอกว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเปิดเทสแล้วอ่ะไม่มีใครสนใจเหรอเฮ้ยเขาบอกว่ามา I am admin I am ที่อะไรดีวะ I am admin เหรอ ไม่พิมพ์แล้วนะโอ้ trade me trade me trade me trade มาเร็ว trade มาเร็วไม่มีใครอยากได้ตัวเหรอ trade ซี่ trade ซี่ไม่มีใครสนใจเลยอะมันมายืนมุงอะไรกันมาหน้าเฮ้ยถามจริงไม่ trade ตัวเหรอเฮ้ย trade มาสิ trade มา trade มาสักคนเร็วมีคน trade มาคุณผู้ชมมีคน trade มาโอเคเราจะให้อาซึนะเข้าไปเลยแล้วกันอีอาซึนะแล้วก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันฮะเราก็จะให้ตัวฟาร์มตัวเขาไปด้วยแล้วก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วกันเคาน์เตอร์ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาเป็นนั้นดีกว่าตัวที่เขาให้เขาฟาร์ม โอเคเอาให้นะฮะเราให้เขาเอาไปฟาร์มโอเคขอบคุณมากครับเขา trade ตัวมาเอาไปแล้วไปแล้ว trade มาดิ trade มา trade me trade me trade มาสิไม่มีใคร trade เลยมีคนเดียวเอง trade มาไอ้น้องคนนี้ได้ไปแล้วไม่เอาเราจะไม่ให้คนซ้ำ trade me trade me trade me มันยืนมองอะไรกันวะเนี่ยไม่ trade จริงอ่ะ เร็ว trade มา ถามจริงมายืนนิ่งกันทำไม trade เร็วเนี่ยใครก็ได้รู้41เดี๋ยว trade มาสิ เร็วเร็วเร็ว trade มา trade มา trade มาไม่มีใคร trade มาเลยเหรอเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟดีกว่า Trade มาแล้ว trade มาแล้ว trade มาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะให้ตัวแบบว่าตัวละครเข้าไปนะฮะโอเคตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัว เอาไว้ให้เขาฟาร์มเวลแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยแจกลูฟี่อู้มีตัวนี้ด้วยไอเจนเอาไปเลย เอาไปเอาไป เอ thanks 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 มีคนได้ตัวมาแล้วมีใครอีกไหม จะให้ตัวนี้เขานะฮะแล้วก็เป็นเอาตัวให้เขาไปฟาร์มเวลแล้วกัน เดี๋ยวเราจะให้เขาเอาไปฟาร์มเวลนะฮะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเอาไปเลยครับเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยคือแอดมินเอง ใครได้น้องคนนี้ได้ไปแล้วโอเคฮะไม่ใครเหรอไม่มีใคร trade มาอีกเหรอ ไม่มีใคร trade มาอีกเหรอเฮ้ยถามจริงอ้าวมันยืนนิ่งอึ้งไป มันยืนนิ่งอึ้งไปแล้ว
อยู่นี่อ่ะ เราอยู่เนี่ยอ่ะ แอดมินแอดมิน
ไฮ มีคนมาขอมีคนมาขอ โอเคเอาไปเลยฮะคุณผู้ชม อาจจะให้เอาไปเอาไปเอาไปให้หมดเอาไปให้หมดโอเคได้ไปแล้ว ไฮ ไฮ เฮ้ยยืมหัวได้ไงเราคือแอดมินนะแอดมิน All Star น่ะ ไม่มีใครเอาอีกเหรอเดี๋ยวเราจะไปย้ายเซิร์ฟต่อนะฮะโอเคครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟต่อนะฮะผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหาเซิร์ฟต่อนะฮะเราจะขอรีอันนี้ก่อนแล้วกันเราก็จะไปหาเซิร์ฟต่อนะฮะ เซิร์ฟเวอร์เราจะไปหาเซิร์ฟต่อขอแบบว่าให้ไปเจอคนในเซิร์ฟโอเคอันนี้เอาเซิร์ฟนี้แล้วกันนะฮะโอเคไปต่อครับ
ไม่มีเพื่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมในนี้ไม่มีเพื่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ปลอมตัวเป็นแอดมินต่อฮะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะ แอดมิน เดี๋ยวยืนนี่ยืนต่อยืนต่อยืนต่อ โอ้มีคนมาขอ trade มาเลยอ่ะยังไม่ได้นี่เลยอ่ะเอาตัวอะไร ให้ เอาไปเลยเนี่ยอ่ะให้ด้วยไป150เอาไหม อ่ะเอาไป เอาไปให้หมด เอาไปเลยฮะโอเคคนนี้ได้ไปแล้วโอ้โหได้ตัวตึงๆไปเลยโอเค ไฮ แอดมินแอดมินเราคือแอดมิน เราคือแอดมินตรงนี้ได้มาตัวอย่างเยอะเลย มีใครเอาอีกไหมอ่ะ ไม่มีเหรอ ไม่มีอีกเหรอ อ่ะ คนเดิมมันเนี่ย นี่มันคนเดิม อะไรอ่ะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะนี่มันคนเดิมครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปเอาดีกว่าอุ้ยอันนี้มีแต่คนฝรั่ง เราจะรอดูว่าใคร trade มาบ้างอันนี้มันคนฝรั่งอ่ะอ๋อมีแต่คนฝรั่งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเรางั้นเดี๋ยวเซิร์ฟนี้เราให้ไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟอื่นต่อแล้วกันเดี๋ยวเรารอบต่อไปเดี๋ยวเราจะไปขอตัวเขาดีกว่าเราจะไปขอตัวเขา โอเคครับก็เราเข้ามาที่หาเซิร์ฟกันแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไป ทำการขอตัวเขาแล้วกันแล้วก็ใครให้ตัวมาพี่ก็จะให้ตัวที่ดีกว่านะฮะผู้ชมโอเคไหม โอเค โอเคฮะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟคนไทยเป็นที่เรียบร้อยนะกว่าจะหาเจอโอเคเดี๋ยวครับเราจะแกล้งตัวว่าเราคือแอดมินเลยเราคือแอดมินขอตัวหน่อยได้ไหม <laughs> เราโกหกเลยว่าเราคือแอดมินขอตัวหน่อยได้ไหมครับ พี่แตงโม พี่แตงโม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 ขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยเอ้ยขอตัวหน่อยโอ้ไม่สนใจเลยอ่ะ หนีไปเลย หนีไปเลย ไม่มีใครให้เลยอ่ะ ไม่สนใจเราเลยอ่ะคุณผู้ชมเอ้ยนี่ นาย นายขอตัวหน่อยครับ อ้าวเฮียมาหาหมดเลย ขอตัวนะครับ พี่ครับ พี่ครับ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ครับขอตัวหน่อยครับพี่ ขอตัวหน่อยครับพี่ ขอตัวหน่อยไม่มีใครสนใจจริงอ่ะ <coughs> เราคือแอดมินนะ <laughs> เราคือแอดมินนะขอตัวหน่อยขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อย ขอตัวหน่อยขอตัวหน่อย โอเคโอเคขอตัวโอเคขอบคุณมาก ให้ไหมโอเค ขอบคุณครับไปแล้วขอบคุณครับ เป็นไง แอบดูปฏิกิริยาเป็นไง โอเคเดี๋ยวเราจะเดินก่อนเราเดินไปให้เขาแล้วกันโอเค เราจะเดินมาเทให้เขาแล้วกันนะผู้ชมสงสารโอเคฮะเดี๋ยวเอาตัวไปเลยฮะนี่ให้แล้วก็ อันนี้เอาตัวไปฟาร์มเวลนะ เอาไปฟาร์มเวลนะ เอาไปฟาร์มเวลนะเอาไหมโอเค ให้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะไปหาคนอื่นต่อเดี๋ยวเราจะแบบเอาใครดูไปให้เขาดีกว่าขอเอาใครดูไปให้เขา ขอตัวหน่อยได้ไหมครับ ไม่เอาขอตัวหน่อยได้ไหมครับน้องสาวน้องสาวน้องสาวขอตัวหน่อยน้องสาว อันนี้ให้เหรอโอเคเราจะให้เราจะแกล้ง ให้จริงอ่ะให้เหรอเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับแล้ว เฮ้ยแอบดูว่ามันจะอะไรไหม เอ้ยเขาบอกว่าครับอ่ะเอ้ยเท นายเอ้ยเขาไม่จริงนายโอ้คนนี้นิสัยดีมากคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้ตัวเขาคืนนะฮะ โอเคเอาไปเลย แล้วก็ตัว เอาตัวไปฟาร์มวิวนะแล้วก็ใช้ให้อย่างแบบว่ามีประโยชน์ละกันเอาตัวไปฟาร์มวิวอ่ะเอาไปเลยคุณผู้ชมอ่ะเอาไป อ่ะให้ เอาไว้ ฟาร์ม เอาไว้ฟาร์มวิวแล้วก็อย่าท้อกับเกมนะสู้ๆ อะไรล่ะ ขอดูได้ไหมครับโอ้โหเมื่อกี้จะขอแล้วยังไม่ให้เลยเราจะเมิน เมื่อกี้ทำเป็นเมินพี่เว้ยไอเนี่ยไอเนี่ยไอแตงโมอ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราก็จะย้ายเซิร์ฟไปต่อนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟต่อแล้วกันนะครับโอเคเราจะย้ายเซิร์ฟนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟสุดท้ายของเรานะครับในแจกกันวันนี้เดี๋ยวถ้าคลิป EP ได้อยากให้ทำอีกก็กดไลค์มาเยอะๆกันเลยนะครับฝากกดไลค์ให้เยอะๆนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปก็จะมาเร็วกว่าเดิมนะฮะเดี๋ยวจะมีการลงทุนซื้อตัวที่แบบแรงๆเลยแล้วกันแล้วก็จะเอามาแจกน้องๆให้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับโอเคเราก็จะไปหาคนต่อนะฮะ ไปหาต่อเลย สวัสดีครับ คนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้น้องๆสวัสดีครับ ขอตัวได้ไหมครับ จะเอาตัวละคร ไป ฟาดหน้าเพื่อน จะเอาตัวละครไปฟาดหน้าเพื่อน ขอหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมขอหน่อยได้ไหมไอ้ขอให้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้คนนี้คนนี้ มีที่ไรตัวเดียวที่เทรดได้อ่ะ ขอได้ไหมครับ ขอได้ไหมครับตัวนั้นอ่ะ จะเอาไปถมที่ ที่บ้านครับ <laughs> จะเอาไปถมที่แล้วก็จะเอาไปเขียนหนังสือ จะเอาไปเขียนหนังสือเพราะว่าที่บ้านกระดาษหมด <laughs> ที่บ้านกระดาษหมด ที่บ้านกระดาษหมด <laughs> ได้ไหมได้ไหม นะขอนะขอนะตัวเดียวเอง ตัวเดียวเอง ได้ไหมได้ไหมเทรดหน่อยเทรดหน่อยเทรดหน่อยนะขอนะขอนะขอนะ นะจะตายแล้วเนี่ยเร็วๆขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย <laughs> จะว่าตายแล้วขอหน่อยเร็ว ขอดีก่อน ได้ไหมขอหน่อยได้ไหมครับ ขอหน่อยสิไม่เทรดหรอ อยากได้จริงๆคนนี้ปะใช่คนนี้ปะ ใช่คนนี้ไหม ใช่คนนี้ไหมอ่ะไม่น่าใช่นะคุณผู้ชม เยอะจังวันนี้ ไม่มีตัวเลย เห็นปะขอหน่อยได้ไหมเนี่ยเห็นปะเวลาเวลเยอะเว้ยคุณผู้ชมมันจะไม่มีคนให้พี่ไงถ้าเวลน้อยมันให้แน่นอน ขอหน่อยครับพอขอหน่อยครับขอหน่อยครับขอหน่อยครับ เราโดนแฮ็กรหัสแล้วกัน <laughs> เราโดนแฮ็กรหัสแฮ็กรหัสอะไรวะเนี่ย จะเอาคนนี้จะเอาคนนี้ได้ไหมน้องDEX ถ้าไม่ให้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปหาคนอื่นต่อเฮ้ยคนอื่นไม่ใช่พื้นที่กูอุตส่าห์ขอทีละคนเนี่ย น้อง DEX ขอตัวกระดาษหน่อย ขอตัวหน่อย เฮ้ยเขาไม่ให้จริงอ่ะ ขอตัวอะไรก็ได้ ขอตัวอะไรก็ได้ ขอหน่อยเร็ว จะเอาไปเรียน หนังสือ <laughs> ใช่คนนี้ป่าวะใช่คนนี้วะ อันนี้คือใครให้อ่ะ เฮ้ยเขาบอกว่า มี เขาบอกว่าอะไรนะมีตัวนี้ตัวเดียวจริงๆขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ขอหน่อย ขอตัวน่ะเอ้ยเขาไม่ให้อ่ะอุ้ย ขอบคุณพี่ได้ไหมได้ไหมตัวเดียวตัวนั้นแหละตัวเดียวตัวนั้นแหละ ถ้าไม่ให้พี่จะไปแล้วนะ เอ้ยไอคนนี้ยังไม่ได้ขอเลยโอเคคนนี้ไม่ให้ไม่เป็นไรครับอ๋อโอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ คนนี้ให้เหรอโอเคคนนี้ให้คนนี้ให้ อันนี้ให้เหรอ อุ้ยขอบคุณครับคนนี้เขาให้อ่ะ แล้วเขาไปไหนแล้ววะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย คนนี้เขาให้อ่ะอ๋อโอเคเอ้ยอ่ะมา อุ้ยให้เหรออ่ะ อุ้ยใจดีใจ ใจดีจังคนดีคนดีต้องได้ตัว อ่ะเมื่อกี้น้องเขาให้อะไรมานะอ่ะ เดี๋ยวพี่จะให้ตัวนี้เขานะฮะแล้วก็จะเป็นตัว อันนี้แล้วก็ ให้ตัวเขาเอาไปฟาร์มวิวนะแล้วก็ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมตัวนี้โอเคเอาไปเลย พี่ครับขอตัวหน่อยครับ พี่ครับขอตัวหน่อย โอเคมีคนให้พี่มาอ่ะ ใครให้มา เฮ้ยขอบคุณครับ ใครให้มา เอ้ยอ่ะโอเคโอเคอ่ะ คนนี้ต่อ เอากดเทไปได้ เอากดเทไปได้แล้วอ่ะ เอา เทได้แล้วเทได้แล้ว โอเคเอาตัวไปเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแก้ข่าวว่าอันนี้ อ่ะ จะเทนี้ให้เขา เอาไปเอาไปเอาไปเอามันต้องการตัวแล้วเอาไปเลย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 เอาไปต้องการตัวแล้วไม่ต้องการตัวแล้วเอาไปเลยฮะเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลยโอเค เฮ้ยเอาไปสิเอาไปสิ จะเอาไหมเนี่ยฮะตัวละครเนี่ยจะเอาไหม เอาไปเลยโอเคฮะโอเคก็ น่าจะพอกันแค่นี้นะฮะคุณผู้ชมก็น่าจะมีกันก็น่าจะมีกันประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะมีประมาณนี้แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะก็ถ้าเห็นคนเวลเยอะหรืออะไรก็สามารถให้ตัวเขาได้นะเพื่อเขาจะแจก เขาจะเอาตัวมาแจกคุณนะฮะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ช่องปัทมวันด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการ support นะฮะแล้วก็ เกมนี้ก็เป็นเกมอีกหนึ่งอย่างที่พี่เล่นมานานแล้วนะแล้วพี่ก็รู้สึกว่าการที่เรามีตัวละครที่แบบว่าเท่ๆหรืออะไรประมาณนี้ก็คือมันก็ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับสายฟรีเล่นได้นะฮะตั้งแต่พี่เล่นมานะครับเวลยันเวลนี้นะครับเล่นมาประมาณเกือบปีแล้วก็ยังไม่เคยที่จะแบบว่า เติมเลยจนมาถึงที่มีกาชาก็เลยเติมตอนที่มีกาชานะครับส่วนไอ้พวกนี้ก็ไม่ได้เติมครับแค่มีน้องสนับสนุนให้ตอนที่ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะโอเค ก็ใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่ครับอย่าท้อนะฮะแล้วก็สู้ๆครับก็เล่นเล่นเกมให้สนุกครับแล้วก็อย่าให้เกมมาเล่นเรานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย